เดี๋ยวเรา
เรามาดูกัน
มาดูกัน
ว่ามันจะสีดำหรือสี
เดี๋ยวถ้าว่าพาลุยเปิดนะ ค่อยๆเปิดนะฮะ ค่อยๆเปิด
ขวบมึงนี่ให้แยมส่วนกันเลย
โปงลาง อะไรวะโปงลาง
โอ้ย ไหม้หมดเลย
โอ้ย ไม่ไหม้ ไม่ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
แล้วเฮ้ย
ว่าแล้ว
กินได้เฮ้ย
ตั้งขึ้น เออ ตั้งไว้ ตั้งไว้
เฮ้ย มึง
อย่า เอาขึ้นมาพี่อีก เอามาทางนี้ เอามาทางนี้อีก เออ ปล่อย ปล่อย โอเค เวร
เกือบมึงกูเลยเลียดิ
เออ
โอ้ย
แบบนี้ล่ะ
ปล่อย ปล่อยไปเลย
โอเค
คนจะติดคนเขาเบิ่ง
โอเค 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 สีสันดูได้นะ
ตื่นเต้นนะยัง
อันนี้คือเพิ่งประมาณ 1 ชั่วโมงกว่า เดี๋ยวใส่อีก ครอบไปอีกสักประมาณ 30 นาที
ยังจะเอาอีกอยู่
เพราะไฟมันจะหมดแล้วไง เนี่ย เห็นไหม
เออ เอาให้มันเบิดเลยสัน
เออ อย่าขวมเด้ โปงลางไม่เอานะ โปงลางเนี่ย
อย่าตัวมือสั่น